สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องซีรีส์เกาหลีที่น่าสนใจมาก ๆ เรื่องหนึ่ง Undercover High School ค่ะ เป็นเรื่องของสุดยอดสายลับหน่วย เอ็น ไอ เอส เลยนะ ที่ต้องแบบปลอมตัวกลับไปเป็นนักเรียนมัธยมปลายอีกครั้ง ซึ่งเป็นอะไรที่เขาโคตรเกลียดเลย
ครับ เกลียดโรงเรียนมากแต่ภารกิจบังคับ
ใช่ค่ะ ภารกิจหลักๆ เลยก็คือต้องไปตามหาทองคำแท่งมูลค่ามหาศาลของจักรพรรดิโกจง ที่เขาเชื่อกันว่าถูกซ่อนไว้ในโรงเรียนแห่งนี้นี่แหละค่ะ ตั้งแต่สมัยนู้นเลย
ครับ ซึ่งเอ่อความน่าสนใจที่ผมว่ามันพีคมากคือการผสมผสานกันของหลาย ๆ อย่างเลยทั้งสายลับ แอคชั่น คอมเมดี้ แล้วก็มีเรื่องชีวิตในโรงเรียน ปมปริศนาต่าง ๆ อีก
อืม มันดูขัดกันเนอะ
ใช่ครับ มันเลยเป็นความท้าทายมาก ๆ ของตัวเอก ที่เป็นสายลับมือดี แต่ต้องไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยอย่างโรงเรียนมัธยม แถมมีกฎหยุมหยิมเยอะแยะไปหมด
ตัวเอกจองไฮซงนี่คือ จริง ๆ เก่งมากนะคะ แต่ว่ามีปมฝังใจเรื่องโรงเรียน เพราะสมัยก่อนเคยโดนบูลลี่ โดนรังแกหนักมาก่อน การต้องกลับไปในที่แบบนั้นอีกครั้งก็เหมือน อืม ฝันร้ายเลย
ครับ แต่ก็ต้องทำเพื่อแก้ตัวด้วยใช่ไหมครับ จากภารกิจก่อนที่พลาดไป
ใช่ค่ะ ดันไปทำพระพุทธรูปสำคัญเสียหาย ก็เลยต้องมารับภารกิจนี้เป็นการแก้ตัว แล้วข้อจำกัดสำคัญมากๆของภารกิจนี้ก็คือ หนึ่ง. ห้ามโป๊ะแตก ต้องเนียนเป็นนักเรียนธรรมดาให้ได้ สอง คือ ห้ามใช้กำลังเด็ดขาด
อืม อันนี้น่าจะยาก
โดยเฉพาะกับพวกนักเรียน วี ไอ พี ที่เป็นลูกคนใหญ่คนโต ลูกคนรวย ห้ามไปมีเรื่องด้วยเด็ดขาด แล้วก็ต้องปิดบังตัวตนจริง ๆ ให้มิดเลย
นี่แหละครับ คือคือจุดที่ทำให้เรื่องมันทั้งตลกทั้งซีเรียสในเวลาเดียวกัน คือสายลับที่เก่งมากๆ ต้องแกล้งทำเป็นเด็กนักเรียนธรรมดา หรือบางทีต้องแกล้งอ่อนแอด้วยซ้ำต้องมารับมือกับปัญหาวัยรุ่น
อ่า ใช่ใช่
ปัญหานักเลง การบูลลี่ในโรงเรียน แล้วก็ไอ้ระบบชนชั้นแปลก ๆ ที่มีกลุ่ม วี ไอ พี ซึ่งเหมือนจะแตะต้องไม่ได้เลย มันคือการแสดงละครฉากใหญ่ดีๆ นี่เองครับ เดิมพันสูงมาก
แล้วพอเข้าไปในโรงเรียนเขาก็ได้เจอตัวละครสำคัญสำคัญเพียบเลยนะคะ มีทั้งคุณครูสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งต่อมาก็คือนางเอกนั่นแหละที่เริ่มสงสัยในตัวเขาแล้วแบบ เอ๊ะ หมอนี้มันยังไงกันแน่
ครับ แล้วก็มีตัวละครอื่น ๆ อีก
มีนักเรียนคนหนึ่งชื่อดงมินที่โดนรังแกตลอดเวลา มีลูกชายสอสอที่เป็นหัวโจก ชอบใช้กำลังรังแกคนอื่น แล้วก็มีเยน่าลูกสาวผอโรงเรียน คนนี้อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี มีอิทธิพลสูงมาก
อ๋อ แล้วก็มีเหมือนจะมีน้องสาวปลอม ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จริงๆ คือลูกสาวหัวหน้าหน่วย เอ็น ไอ เอส นั่นแหละ แฝงตัวมาเป็นสายสืบในโรงเรียน คอยช่วยพระเอกอีกแรงหนึ่ง
ตัวละครเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วปมหลักๆ ก็อย่างที่บอกคือเรื่องทองคำที่มันเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของชาติ แล้วก็ประวัติของโรงเรียนนี้โดยตรงเลย ได้ยินว่าผอคนแรกสุดของโรงเรียนนี้แหละ ที่มีส่วนรู้เห็นเรื่องซ่อนทองคำ
ครับ แล้วที่มันซับซ้อนไปกว่านั้นคือ เอ่อมันไม่ได้มีแค่เรื่องภารกิจตามหาทองคำแต่พวกตำนานผีๆเรื่องลึกลับในโรงเรียนเนี่ย กลับกลายเป็นกุญแจสำคัญซะงั้น
อ๋อเหรอคะ ยังไงเอ่ย
ก็มีเรื่องผีในตึกเก่า เรื่องนาฬิกาแฝดในโรงเรียน แล้วก็เปียโนผีสิงที่อยู่ในห้องผออะไรแบบนี้ครับ ของพวกนี้เหมือนจะเป็นรหัสลับที่พระเอกต้องไขเพื่อนำทางไปสู่ทองคำ
หนุกขึ้นเยอะเลย
แล้วเรื่องมันก็เข้มข้นขึ้นไปอีกครับ เมื่อพระเอกไปเจอเบาะแสว่าภารกิจตามหาทองคำที่เขาทำอยู่เนี่ย มันเชื่อมโยงกับการหายตัวไปของพ่อเขาเองเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
อ้าว พ่อก็เคยทำภารกิจนี้เหรอคะ
ใช่ครับ พ่อเขาก็เป็นสายลับแล้วก็หายตัวไประหว่างทำภารกิจตามหาทองคำในโรงเรียนนี้เหมือนกัน แถมพระเอกยังไปเจอสมุดบันทึกของพ่อทิ้งไว้ แล้วก็เรื่องของลุงยามในโรงเรียนที่เพิ่งตายไปอย่างมีเงื่อนงำ ก็มารู้ทีหลังว่าเป็นสายลับรุ่นเดียวกับพ่อเขาอีก
โห ยิ่งฟังยิ่งซับซ้อนผูกปมเยอะมากค่ะ แล้วสถานการณ์มันก็ยิ่งพีคขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ เมื่อคุณครูสาวคนนั้นดันมารู้ความจริงเรื่องตัวตนของพระเอกเข้า
ครับ แต่แทนที่เรื่องจะแย่ลง
กลายเป็นว่าเธอกลับตัดสินใจมาช่วยพระเอกในภารกิจนี้ด้วยซะงั้น กลายเป็นคู่หูกันไป
ใช่ครับ ซึ่งมันก็จำเป็นนะ เพราะพระเอกเองก็ต้องหาทางแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มสภานักเรียน หรือกลุ่ม วี ไอ พี ให้ได้ เพื่อจะเข้าใกล้เบาะแสสำคัญ เช่น นาฬิกา หรือเปียโนที่อยู่ในห้องผอ
ค่ะ แล้วตัวผอโรงเรียนล่ะคะ บทบาทเป็นยังไงบ้าง
อืม มีลับลมคมในเนี่ยแล้วครับที่เอ่อบทบาทเริ่มน่าสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าเธอเองก็ต้องการทองคำเหมือนกัน มีเรื่องทุจริตผลการเรียนเพื่อให้ลูกสาวตัวเองที่ชื่อเยนาได้เป็นที่หนึ่งตลอด
อืม มีลับลมคมใน
แล้วก็น่าจะผมว่าน่าจะเป็นคนสั่งการอยู่เบื้องหลังเรื่องร้ายๆ อย่างการตายของลุงยาม หรือตอนที่นางเอกโดนทำร้ายเพื่อปิดปากด้วย
โหดเหมือนกันนะเนี่ย
ที่น่ากังวลกว่านั้นคือ มันมีแนวโน้มว่าจะมีหนอนบ่อนไส้อยู่ในหน่วย เอ็น ไอ เอส ของพระเอกเองนี่แหละครับ ที่คอยส่งข่าวให้ผอรู้ความเคลื่อนไหวตลอด
โอ้โห มีหักหลังกันในทีมอีก งั้นถ้าให้สรุปประเด็นที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ ก็คือเรื่องของสุดยอดสายลับ ที่ต้องมาสวมบทบาทเป็นเด็กมัธยมปลาย เพื่อทำภารกิจตามหาสมบัติชาติที่ซ่อนอยู่ในโรงเรียน ท่ามกลางปริศนา ตำนาน ความลับต่างๆ แถมเรื่องทั้งหมดนี้ยังเกี่ยวพันกับอดีตและครอบครัวของเขาเองโดยตรงเลย
ครับคำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันต่อก็คือ พอตัวตนเริ่มไม่เป็นความลับ พันธมิตรบางคนก็อาจจะไว้ใจไม่ได้ศัตรูก็รุกคืบเข้ามาเรื่อยๆ เขาจะหาทางเอาตัวรอดจากวงวนการหลอกลวงซับซ้อนนี้ได้ยังไง โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริงเรื่องพ่อที่หายไป และยังต้องระแวงคนในทีมตัวเองอีก การสืบหาความจริงครั้งนี้ อืม มันจะนำไปสู่อะไรกันแน่ อันนี้น่าติดตามมากๆครับ